จำไม่ได้ว่าต้องใส่คำว่าพรีเมียมเธอมีเทคนิคเหรอ
ใช่ไหมครับผมจำง่ายๆครับผม PREMIUM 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 PREMIUM
ว้าว พี่
Premium
เนี่ย
PREMIUM P P ได้เลยครับทุกคน
เย้
อยากจะมาแรงๆเลยโยกโยกไปเลย
คิมทำไงดีอะพี่ว่ามันจะไม่ impact พอ
ครับ
ชวนเพื่อนสองคนวิกเตอร์ก่อน
ครับ
ก็ออกจากรถเฮ้ยเมื่อกี้อย่าเพิ่งนะเมื่อกี้ตอนคิมเขานั่งคุณปณธรเขาแบบว่าตอนนั่งให้โชว์นั่งเขาแบบโอ้โหสะบัดขาแบบโชว์นั่งแบบหล่อมากพี่อยากเห็นวิกเตอร์กับกรลงจากรถ Grab Car Premium Grab Car SUV ลงยังไงให้หล่อขอดู step การลงของเขายังไงคิม
เดี๋ยว ท่านไหนจะลงก่อนนะครับท่านไหนจะลงก่อน
โอเค
คนขับลงก่อนเลยครับ
คนขับลงก่อน เออมาเปิดให้ เป็นไงฮะ หล่อไหมฮะหนุ่มๆเป็นไงดีไหมฮะ อยากนั่งรถไปด้วยเลยนะ เอาจริงจุได้เพราะว่ามันใหญ่มากๆจริงๆนะคะกับ Grab Car Premium ของเราก่อนเห็นเพื่อนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะเปิดประตูให้เพื่อนเหรอเป็นคนเปิดประตูให้เพื่อนนะขอจังหวะเดินออกมาแล้วแบบโห
อ่า
นี่มันผู้บริหารนี่นะ3 2 1
ตัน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 
วิกเตอร์เพื่อนเธอเป็นอะไรเขามีอะไรกับตาอันนี้คืออะไรครับวิกเตอร์
น่าจะ
แว่นตา
เขาถอดยังไงนะเขาถอดยังไง หล่อไหม
ชัดหรือเบลอชัดหรือเบลอ
มี ชัดหรือเบลอร์ ภาพชัดไหม
ชัด ชัดมากครับ
และสถานะล่ะ
ยังเบลอๆอยู่แต่ภาพเธอ
ยังชัดเจน
มันชัดมากเลย
เอาเป็นว่านะแฟนๆค่ะอย่าลืมนะคะใช้โค้ดให้เต็มที่ใช้โค้ดกันให้เต็มที่และต้องรีบใช้ ทีม
ครับ
ต้อง on the way แล้วขับรถนำพี่ไปสักตรงนู้นสักหน่อยหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
โอเคไปครับผมพร้อมแล้วเราไปกันเล ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
On the way
อ้าว
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
โอ้
โห
รอนานมาก
ยังไงหนุ่มๆ
ผมฟังเพลงรอนานมากๆเลยครับบอก
เฮ้ยแต่มันเพลินใช่ไหมโชกุน
เพลินมากเลย
ขนาดรอนานแบบนี้สามหนุ่มของเราก็ยังฟังเพลงมันเพลินเบื่อหรือเปล่าไม่เบื่อเลยใช่ไหม
ไม่เบื่อครับเพราะว่ารอบๆมีแต่คนน่ารักครับ
โอ้โห ยังไงซีอองลี เมื่อกี้แอบได้เห็นอะไรไหมจ๊ะ
คือเมื่อกี้ผมได้ยินมีคนแรปอะไรไม่รู้ PREMNIUM อะไรอย่างเงี้ย
โยโย่
P
ยังไงอองลี
PREMNIUM
ยังไงนะพี่ยังไงนะพี่
PREMNIUM P
เมีย
P
เมีย
ลองดู
เฮ้ย
PREMIUN เหรอ
เอาใหม่ PREMNIUM.
โอเค
อ๋อ
อ่ะอองลีดูอองลีอองลองดีอองลีดู
ลองดูลองดู
3 2 1
PREMIUM พี่
เมีย
พี่
เมีย
เอาแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวลิ้นพัน
เออใช่ไหมอะยังไงกัน
คือเมื่อกี้พอได้ยินมาว่าเหมือนน้องวิกเตอร์บอกว่าGrab Car Premium เนี่ยเขามีส่วนลดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่จะบอกว่าระหว่างที่เรานั่ง Grab Car Premium มาเนี่ยพวกเราก็นั่ง
ครับ
Grab SUV เหมือนกัน
เฮ้ย
ซึ่ง Grab SUV เนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมเพียงพิมพ์เหมือนที่คิมบอกก็คือ PREMNIU.